ครั้งแรกในปี เฮาเกี่ยวข้าวอยู่เฮาก็มักจะเห็น นี่ แบบนี้ <laughs> มักแตงเนาะทุกคน มักแตง เกี่ยวไปเกี่ยวมาเฮาก็จะเห็นมักแตงแบบนี้แล้วก็พากินอยู่สวนเลย จะแซ่บ อืม แซ่บ หลังจากไปทางสวนยางมาแล้วก็มาแวะกินข้าวอยู่นี่ นี่หมกปู แล้วก็ตำเจียว แล้วก็ผักมันอยู่มันยะแต่ว่าแซ่บ ทุเรียว่าหิวข้าวแห้ง สบายดีทุกคน ตอนนี้คือเฮามาฮอดอยู่สวนเอื้อยแล้วเด้อนี่ ว่าแล้วแต่งกินท่าแต่เมื่อกี้แล้ว หลังจากไปทางสวนยางมาแล้วก็มาแวะกินข้าวอยู่นี่ นี่หมกปู แล้วก็ตำเจียว แล้วก็ผักมันอยู่มันยะแต่ว่าแซ่บ ทุเรียว่าหิวข้าวแห้ง <laughs> ถ้าว่าสองโมงสองโมงไปแล้วเด้ นี่เอื้อยเขามาเกี่ยวข้าวอยู่นี่เนาะทุกคน อันนี้จะเป็นสวนเอื้อยเขา กองข้าวแดเกี่ยวข้าวแด ยังเกี่ยวบ่หมดเทื่อ อืม แล้วก็มีมักแตงนำเด้อนี่ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็ เราจึงมากินมักแตง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ตั้งใจอยากมากินอยู่นี่ ก็เลยกลับมา คนอิ่มท้องแฮง คือเอามาสวนนี่บ่ได้เกี่ยมอิหยังจากเรือนมาเลยได้มีแต่ห่อข้าวกับเอาน้ำมา เพราะว่ามะเผ็ดเราก็มีอยู่สวน แล้วก็ผักหอมก็มีอยู่สวน แล้วก็เอื้อยไปจับปูอยู่ห้วยเนาะ ปูแบบปูห้วยน่ะแซ่บ บ่แม่นปูนาเด้อ ปูห้วยนี่จะแซ่บกว่าปูนาหลายเท่าเลย แล้วก็กินผักนี่มันอยู่มันยะผักเก็บตามธรรมชาตินี่แหละ อยู่สวนเรา แล้วก็ นี่เก็บมาแต่งลายกิน จุลีกินเองเลย <laughs> กินข้าวแล้วเรามากินมะแตง ฮัลโหล คือสิแซ่บ <laughs> นี่มะแตงของเรามะแตงลาย อู้มะแตงตัวนี้สีสันสวยงามสุด มาสิวจะมา ว้างามแทงงามว่าทุกคน นี่ยามเกี่ยวข้าวก็สิได้กินมักแตงแบบนี้แหละมักแตงแก่ๆยามเสียหญ้าก็มักแตงอ่อนๆแบบนี้อยู่สวนอยู่อันนี้บ้านนอกน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ เอื้อยเขากำลังไปเกี่ยวข้าวเพราะว่าเขากินก่อนแล้ว เขาว่าเฮามาช้าโพดก็เลยว่ากินก่อน เขาไปเกี่ยวข้าวอยู่ลุ่มพู้นเนาะ แล้วก็เมื่อกี้เอื้อยไปเก็บอันอิหยังก็ไปจับปูอยู่ห้วยอยู่ลุ่ม เอื้อยว่ามีปูหลายหลายว่าซั่น ข้อยว่าอย่าไปเก็บ อย่าไปจับอันอันนั้น เอื้อยว่าบ่ทันแล้วสิเกี่ยวข้าว เพราะว่าถ้าฝนตกมานี่เกี่ยวข้าวไว้แล้วก็ถ้าว่าบ่กองข้าวนี่มันจะเละ แล้วก็มันเหี่ยไปหมดหั้นนะเราจึงบ่ได้ข้าวหลายเนาะก็เลยต้องได้ รีบเกี่ยวแล้วก็รีบปะไว้ โอเคเดี๋ยวเรามาสิมากินมักแตงนี้กันทุกคน นี่ข้าวกินแล้วแล้วก็เมี้ยนถิ้ม อิหยา บัดนี้เรามาพามักแตงกิน <laughs> สีสันสวยงามแฮง มักแตงอันนี้แม่นบ่แม่นมักแตงลายมักแตง อึยะอึยะยะ เงือตัวเพชรตัวเดียว อีหยา นี่แซ่บทุกคนเอ้ย กินยำนี่นี่แซ่บอีหยังก็แซ่บ เพราะยำนี่ยำแบบว่าไก่สิหมดแล้วนะ อันใดก็คือกันถ้าว่าไก่สิหมดแล้วมันคือแซ่บ <laughs> มันไก่สิหมดยามกินมักแตงแล้ว อืม ไผบ่มากินอันนี้
นกคือมา
อะลูก ฮ่า กินนำกันเด้อทุกคน อืม แซ่บ แซ่บหลายบ่
แซ่บ
โอ้ กินหน่วยเดียวหน่วยหนึ่งเลย ตุลีว่าบ่มักกินมักแตงแต่ว่ามักกินมักแตงลายว่าซั่นเพราะว่ามักแตงลายเนี่ยมันจะหวานกว่ามักแตง ตุลีเป็นสาวแล้วได้ สูงส่ำกันแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คือเราสิไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่ตุลีเขาเนาะทุกคน นี่เขาเจ้ากองข้าวไว้อยู่นี่ กองได้ห้าหกกองว่านั่นเขาว่านะ แล้วก็อีเหลียวก็ตัวไหนอ่ะ เว้ยคือในตัวก้อนนี่ ไปเกี่ยวข้าวช่วย เอื้อยเนาะ เกี่ยวข้าวนากับข้าวไร่นี่มันบ่คือกันนะทุกคน ปกติข้อยจะเกี่ยวเคยเกี่ยวแต่ข้าวนาเพราะว่า อยู่บ้านข้อยหั้นเฮ็ดแต่นาเนาะบ่ได้บ่เคยเฮ็ด ข้าวไร่แบบนี้หั้นนะ แล้วมาอยู่ทางพี้แล้วก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแต่ ข้าวไร่ ก็เลยได้เกี่ยวข้าวไร่ข้าวไร่นี่เขาเจ้าเกี่ยวลงมาตั้งแต่พู้นลงดอยแบบนี้เดะเขาบ่ได้เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้เดะ ทีนี้ข้อยก็บ่รู้คิดว่าเขาเจ้าเกี่ยวขึ้นมาตั้งแต่อยู่ลุ่มพู้นโห ที่จริงบ่แม่นเกี่ยวขึ้นมาแต่ทางเทิง จนไปหาลุ่มเจนี่นะ ประมาณนี้เนาะแล้วเวลาเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วว่าเอาเกี่ยวแล้วแล้วเอาข้าวเอาไว้เอาเอาข้าวไว้หั้นนะ มันจะยุ่งยากหน่อยนึงบางเทื่อมากองข้าว เบิ่งบ่ดีก็ อ่า ลืมไว้ ก็มี กองข้าวไว้หั้นนะ นี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลย ส่วนนี้อากาศดี มื้อใดบ่ฝนก็ ฮีบเกี่ยว นี่หลังจากเกี่ยวแล้วเขาเจ้าก็เอาแบบนี้ไว้ บ่ได้เฮ็ดงามคืออั่นอยู่ เฮ็ดนานะเฮ็ดนานี่จะเป็นแถวเรียบแถวงามๆ แต่ว่าอยู่ไร่นี่ เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ เอาข้าวไว้ได้บ่อนใดเขาก็ไว้บ่อนหั้นเนาะ นี่ ปลูกข้าวกินเอง อยู่บ้านนอกของกินนี่ ส่วนหลายหากินเองข้าวนี่ต้องปลูกไว้ ต้องมีข้าวหั้นนะคนบ้านนอกนะ มีข้าวแล้วจะบ่ทุกข์เนาะ ที่ว่าบ่มีเงินทองหลายก็ได้ ต้องมีข้าวกิน อืม เฮ้ยเขาเกี่ยวอยู่เนี่ย ยี่ห้อเรีย
อืม
ยี่ห้อมา
อืม
หึ ไปแท้นะ โอ้เขาปีนี้เขาบ่ค่อยงามปานใด ปกติเขางามงาม แต่ปีนี้เขาบาง ไอ้ยจีเนี่ยจังอ่ะ <laughs> 你现在也记去啊，也记去。
你哪里？
<laughs> 伊那侬啊，就点么记就啊，也活了，侬也记娘行啊，都也呢。
我你你你
哎，也活么咩？个爷爷还侬后呢也哦。
我两
妈，
<coughs>
我朋友你家不买啊？
啊，是不是？
老毛，
你呢？
是不是？
你家不都看吗？
嗯。
你该做个咩啊？
那个呢？
นี่เกียว
切也不在啦，
คมไอคมอ่ะ
阿妈，我切不在家里呢，
那师傅把我那里，
切不在，
师傅把我那个。
切不在。
ไปเกี่ยวมาก็จะเห็นบักแตงแบบนี้แล้วก็พากินอยู่สวนเลย จะแซ่บ ยำนี้นะ
哎呀，那个
เกี่ยวข้าวเด้อทุกคน ช่วงนี้คือฤดูเกี่ยวข้าว ฤดูเก็บเกี่ยว ยามนี้นี่มีของกินหลายได้มีมะเขือกมีอันมันด่างแล้วก็มี มะแตงลายมะแตงอีหยังได กำลังสิหมด นี่เขาก็จะเกี่ยวประมาณนี้ เอาอยู่อุทาเร็ว 我不拉呢，直接的。来西湖去，嗯是。นี่ต้องเอาไว้ดีๆ เกี่ยวข้าว ครั้งแรกในปี ฮ่าฮ่าฮ่าข้างเดียว 他们是几几呢？嗯，他有天那边呀，你骑着去，别着嘛。
那咋不？那咋不？啊，有咋不？我咋不呀？咋不呀？那咋不？
นี่ทุกคนระหว่างเฮาเกี่ยวข้าวอยู่เฮาก็มักจะเห็น นี่ แบบนี้ <laughs> มักแตงเนาะทุกคน มักแตง อัน อิหยังเครือมันตายแล้วแต่ว่ามักแตงยังบ่บูดหั้นนะ มันมีแบบนี้ไว้ได้ แล้วก็อยู่ลุ่ม อยู่ลุ่มก็มีต้นนึง นี่ทุกคนเห็นบ่ เครือมันตายแล้วต้นมันนะ แต่ว่ามักแตงยังเหลือไว้ เพราะมักแตงนี่ กว่าสิบูดสิเน่าก็ใช้เวลาหลายเดือน อันนี้คือสามารถเอาไปกินได้ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ เครือมันตายแล้ว แต่ว่าจะเหลือไว้แบบนี้แหละ เวลาเกี่ยวข้าวก็จะเห็นแบบนี้ แล้วก็เมื่อยมา รู้สึกเมื่อยๆแล้วก็ อู้ ตัวนี้บูดแล้ว โอ้ เสียดาย เสียดาย คิดว่ายังบ่บูดเถอะ บูดแล้วเซย เวลาเมื่อยๆมาแม่นเฮาถ้าว่าเฮาเห็นมักแตงแบบนี้เฮาก็พากินอยู่สวนแบบนี้เลย ตัวนี้บูดแล้ว แล้วไปเก็บตัวนั้น เนี่ยนี่ยังบ่บูดเถื่อ สามารถกินได้ และตัวนี้ แดงฉ่ำเลย สมเทสมว่าว่า อืม แต่แซ่บ งามแฮงทุกคน แบบนี้แหละ ชาวไร่ชาวนาเขาจะเฮ็ดกัน เวลาเกี่ยวข้าวเมื่อยๆเขาเจ้าก็จะพาแบบนี้กินเลย เนี่ย เอาไว้อยู่นี่เราให้ตุลีมาเอา นี่ทุกคนเกี่ยวไปเกี่ยวมาเห็นอีกหน่อยหนึ่ง บัวสิเป็นกินอยู่บ่ โอ้บูดอีกแล้ว หูเสียดายจัง อายุ โอ้ มาสินะมาเดี๋ยวนี้ ยาบู เออ หนาวแล้วบ่แม่งามแพงงามว่ะ โอ้ หนาวอืม นี่ใช่ป่ะมื้อนี้เกี่ยวบ่หมดหมดแท้เด้อทุกคนเด้ เกี่ยวแล้วแล้วยังแต่น้อยเดียว อ้แม่นางเลยหนูเพียว
你怎么了？
อืม เออแม่นางเลยยา
嗯嗯，那啥，那那看都不用啊，那我弄表的，不能的。
ชินะ
嗯
นี่เจียดล่ะ
嗯，
โอ้
我说我有。
นี่แม่นเขาจะเอามาเกี่ยวได้มื้อนี้ รวมมื้อนี้สิบมื้อแล้วกว่าสิแล้วบ่แม่นง่ายเลย โอ้ ปีนี้เคยว่าปีนี้มันบ่ค่อยงามมันก็เลยหมดไวที่จริง ถ้าว่างามนี่จะได้เกี่ยวหลายมื้อเติบ ส่วนหลายเขาเจ้าเกี่ยวเป็นเดือนเดือนน่ะ ปีกายนี่เกี่ยวแถวเกี่ยวว่ะ ปีนี้บ่ค่อยได้เข้าหลาย
哎呀，偏木你有那啥弄他的，你这的。
น้องพี่องค์อ่ะลิงอ่ะ
哎。
哎，他哎，这这不讲，那也啊，别人一记了。